สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Givvy นะครับเป็นแอปเล่นเกมแล้วก็ สะสมเหรียญเนี่ยเพื่อถอนเข้าในส่วนของ Paypal นะครับ เกมหลักๆมันจะมีอยู่3เกมนะครับ แล้วก็มีให้ทำแบบสอบถามนะแล้วก็เชิญเพื่อน ก็หลักก็เชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เนี่ยโหลดมามันจะเกมคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ในส่วนของเกมที่เราเล่นเนี่ยจะได้อยู่400เหรียญนะแต่ว่าเกมตัวนี้เราไม่ได้นะครับแต่ว่าเกมที่เราโหลดได้ ก็ประมาณนี้ การเชิญเพื่อนก็ไม่ถือว่าได้เยอะอะไรนะครับก็หลายๆคนมันก็สะสมไปเรื่อยนะ ถ้าเชิญครบ15คนผมก็จะได้เพิ่มอีก375เหรียญนะครับหรือคิดเป็น เงินเนี่ยก็3เซนนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็มาถอนให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ถอนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ไม่ใช่28เซนนะครับ29เซนค่าธรรมเนียมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูแลกให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมแลก28เวลาเราถอนเนี่ยมันจะไม่ได้นะWithdraw ถอนก่อน withdraw นะครับคลิกไปปุ๊บ นี่อันนี้รอบก่อนผมถอนไปแล้ว28ถอนเมื่อวันที่14นะครับก็14กรกฎาคมก็คลิกไป เดี๋ยวผมขอ copy ไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใส่อีกรอบนึง นี่ไงมันก็ต้องเป็น29นะครับ โอเค เราต้องแลกเหรียญอีกอันนึง เพื่อให้ได้29นะครับแล้วก็ withdraw มา โอเคปึ๊บ กดไปแล้วก็ถอนประมาณ5วิเงินก็เข้านะครับถือว่าค่อนข้างเร็วนะเดี๋ยวเข้ามาในส่วนของ PayPal เลยดีกว่านะครับ แป๊บเดียวมันก็เข้าแล้วนะ ก็ขึ้น Success แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Givvy ถือว่าเร็วนะครับ เร็วเหมือนกันกับ Attapo นะครับ ในส่วนของแอปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ ดูได้ในคลิปกันก่อนนะผมก็เคยทำไว้นะครับ ในส่วนของการเล่นGivvy ผมหายไปไหนเนี่ย แต่ละเกมมันก็ สะสมได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าสะสมได้เรื่อยๆนะ เนี่ยหัวใจมันจะมี1ชั่วโมงจะเล่นได้อาจจะเพิ่ม1หัวใจนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่หลักผมจะเล่นพวกแอปความทรงจำนี่แหละ ผมถ่ายรูปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เล่นเลย ตัวนี้ผมจะใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับในการเล่นตัวนี้ คืออีกเครื่องหนึ่งถ่ายรูปแล้วก็ เครื่องหลักเนี่ยผมก็จะมาคลิกเลื่อนตามรูปนะครับมันจะมีกล่องให้ตรงกันเชื่อมกันนะครับ รวมกันเป็น6คู่นะครับ บางทีเราก็จำได้ไม่หมดหรอกผมใช้มือถือถ่ายเครื่องเอานะครับแต่ก่อนผมจะแคปหน้าจอแล้วก็ เล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้แคปหน้าจอมันเลื่อนไปหน้าอื่นก็ไม่ได้ละสมมติผมคลิกไปหน้านี้ปุ๊บแล้วก็กลับมาใหม่ คือตอนนี้มันห้ามละ นี่ครับก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ